คันนี้นะคะเบาะใหญ่สามแถวเบาะวีทีวีพร้อมเครื่องเสียงพร้อมนะคะคอนโซลพร้อมมีพื้นปูใหม่นะคะมีผ้าม่านติดฟิล์มเรียบร้อย เฮ้ยคันนี้ครบค่ะคุณลูกค้าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ขวัญสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านค่ะวันนี้พบพี่ขวัญกับน้องตองหนึ่งนะคะในรอบเย็นเย็นคนหนึ่งคะวันนี้เราเอารถอะไรมาบ้างคะ
วันนี้เรามานะครับสองรุ่นสองปีนะครับกับตู้ Commuter นะครับหลังคาสูงทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นคันปีสามก่อนแล้วกัน
คันนี้ปีสิบสามไฟย้อยแล้วนะคะตาชั้นเดียวนะคะอันนี้มีไฟตัดหมอก สมบูรณ์ทุกอย่างโดยรวมนะคะปีสิบสามแล้วสีนวลผ่องอย่างนี้ไม่มี แตกร้าว ไม่มี ตะเข็บอ้าไม่มี โดนชนมาถ้าได้อย่างนี้ถือว่าโอเคไหมคะน้องหนึ่ง
โอเคครับคันนี้นะครับก็สามารถกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มถ้าลูกค้าประวัติดีนะครับ ราคาขายนะครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็นะครับหลายคนบอกว่าภาษีต่อปีแพงหรือเปล่านะครับภาษีต่อปีนะครับถูกกว่าสี่ประตูเยอะ
ค่ะ ถูก
นะครับ
ภาษีนะคะคนกลัวอ่ะพี่ขวัญก็ไม่ค่อยได้พูดเรื่องนี้
ครับ
ในเมื่อลูกค้าสงสัยกัน เมื่อในเมื่อลูกค้าสงสัยกันว่าภาษีแพงไหมพี่หนูกลัวจังเลยอยู่ดีอยู่ดีๆภาษีเป็นหมื่นหนูจะทำยังไงภาษีถูกกว่ากระบะสี่ประตูค่ะ
ใช่ครับ
ภาษีแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ
นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับสามารถไปได้ทั่วราชอาณาจักรนะครับและต่อแค่พันกว่าบาทนะครับไม่ต้องไปต่อ สี่ห้าพัน นะครับไอ้นั่นนั่งได้แค่ สี่ห้า คนไอ้นี่นั่งได้เป็นสิบคน
ค่ะ
นะครับแล้วก็
นะคะ
วิ่งได้สบายๆนะครับภายในกว้างแอร์เย็นฉ่ำนะครับต้องเป็นรถตู้
ค่ะ
Commuter หลังคาสูงนะครับของโตโยต้าก็มาเริ่มนะครับไฟตัวนี้นะครับตาย้อยอ่ะให้ให้ดูก่อนนะตาย้อยไฟตัดหมอกยังใสอยู่นะครับทุกอย่างเดิมหมดนะล้อนะครับเป็นล้อของ
จ้ะ อ่า
Bridgestone นะครับดอกนะครับยังเต็มเต็มนะเป็นยางปีเก้านะครับพร้อมใช้งานซื้อไปไม่ต้องไปเปลี่ยนที่ไหนนะครับเพราะว่าซื้อไปแล้ววิ่งงานได้เลยนะครับอีกสองสามปี
คันนี้นะคะเบาะใหญ่สามแถวเบาะวีทีวีพร้อมเครื่องเสียงพร้อมนะคะคอนโซลพร้อมมีพื้นปูใหม่นะคะมีผ้าม่านติดฟิล์มเรียบร้อย เฮ้ยคันนี้ครบค่ะคุณลูกค้าค่ะจัดเต็มฟรีดาวน์ส่งอยู่หมื่นสองกว่าบาทนะคะสี
ครับ
พี่ขวัญดูแทนเลยแล้วกันคันนี้ใครเชื่อใจใครเชื่อมือพี่ขวัญพี่ขวัญดูแทนเลยสีไม่ต้องทำใหม่
ใช่ครับสีสวยอยู่แล้วครับ
ปล่อย สีสวยอยู่แล้ว
สีสวยเนียนๆนะครับป้ายทะเบียนก็สวยนะครับให้ดูนะครับ
ข้างหลังก็สวยหรูนะคะ
เห็นไหมครับเดิมหมดนะครับทั้งตะเข็งตะเข็บนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับ
คันนี้ปีสิบสามนะคะจะเป็นไฟแบบเดิมนะคะไฟแบบเดิมบอกเลยว่าเป็นไฟสีทับทิมตัวนี้นะคะและสองชั้นอย่างนี้จะมองชัดเจนเหมือนกันตะเข็บข้างประตูนะคะ
ก็ สวยงามปิดและสนิทนะครับ
ปิดแล้วสนิทนะคะ
ช่องฟงช่องไฟนะครับเท่ากันนะครับสองฝั่ง
ระวังแล้ว ใช่ตัวนี้สำคัญตัวนี้สำคัญ
มานะครับคันนี้นะครับเป็นรถปี สิบสี่ นะครับตรงตัวนะครับตรงตัวตัวหนังสือนะครับแล้วก็สวยงามนะครับฮอนฮูกรอเรือหกสองเก้าเก้านะครับตัวนี้จะเป็นหน้ากันดั้มนะครับเขาเรียกหน้ากันดั้มหรือกระจังหน้าสองชั้นนะครับเป็นโครเมียมขายในราคาครับพี่ขวัญครับหกแสน
คัน เก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
นะครับหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกู้ไฟแนนซ์ไม่ใช่ได้แค่เต็มได้ล้นเลย นะครับได้ล้นล้นนะครับใครสามารถนะครับมีประวัติดีนะครับคันนี้จัดได้เต็มนะมานะครับปี
ค่ะ
สิบสี่ มาเราให้เริ่มนะครับตัวนี้นะครับมันจะไม่เป็นไฟย้อยแล้วนะครับอ่าให้ดูนะถ้าเป็นไฟย้อยนะครับมันจะต้องมีเว้าตรงนี้นะครับแต่ว่าไฟนะครับมันจะดูใหญ่ขึ้นนะดูสวยงามขึ้นนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าดูใสๆนะครับดูใหม่ๆส่วนนะครับรถคันนี้ยังไม่ต้องได้เปิดนะครับฝาโปร่งพี่ขวัญดูนะครับช่องฟงช่องไฟก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าไม่เคยแกะฝากระโปรงแน่นอนนะครับเพราะว่าลักษณะนะครับช่องไฟเดิมทุกอย่างเดิมกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำนะครับตัวนี้ก็เหมือนกับ ใส่ตัวแต่งมานะพี่ขวัญเพราะถ้ามาเดิมๆอ่ะมันจะต้องเป็นสีด้านแต่ตัวนี้นะครับดูนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ฝาครอบค่ะ
ฝาครอบเป็นสีดำเมทัลลิก
ค่ะ
นะดูสวยงามขอบดวงขอบยางนะหลายคนบอกว่ารถตู้นะครับถ้าจอดตากแดดบ่อยๆนะครับขอบยางตรงนี้ชอบเด้งออกมานะครับ
ของเราไม่มีนะคะ
ชอบเด้งออกมาชอบเสียนะครับดูนะครับสภาพเดิมๆนะครับสีบางๆนะแล้วก็ยางนะครับยางใหม่ๆเหมือนเดิมนะครับเป็นยางของบริสโตนนะตัวนี้นะครับ
คันนี้บอกเลยว่าพื้น
มันเดิม
สวยมาก
มันเดิม
ข้างในสะอาดสะอ้าน
ให้ดูนะครับว่าความเดิมใหม่ไม่เคยไปแกะไม่เคยไปรื้ออะไรมันนะ ไม่เคยไปรื้ออะไรมันนะ นะสวยๆ
เมื่อนี้พี่อ่าพี่ขวัญกายายขวัญกาเจล่าไว้ตรงนี้เด้อค่ะเด้อเนาะผู้ใดอยากได้รถตู้ ผู้ใดอยากได้รถไปทำมาหากิน ผู้ใดอยากร่ำอยากมี ผู้ใดอยากมีรถตู้เงินล้านโทรมาหาพี่ขวัญกับน้องตองหนึ่งเด้อค่ะ
ครับ
วันนี้สวัสดีราค่ะ
ครับสวัสดีครับ